กว่าใช่ไหม หืม เออ มีเด็กงอแงเนี่ย พามารับพี่เนี่ยงอแงเนี่ย คุยกับพี่เลี้ยงซะหน่อยเนี่ย อะ เออ เหรอ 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 โอ้ เออ ไปไหน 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 เออ เนี่ย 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 ร้องไห้ไม่หยุดเนี่ย เออ นั่งอยู่ในคาร์ซีทเนี่ย เออ พอได้ยินแม่คุยคนเดียวเนี่ย หยุดร้องเลยเนี่ย เออ ไม่งั้นไม่หยุด อ๋อ เหรอ ได้ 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 โอ้ ไปไหน ไปไหน โอ้ เหรอ โอ้ ไปเที่ยว โอ้ เดินผ่านมา อ๋อ ก็เลยมาคุยด้วย อ๋อ นิ่งเลย เออ กลัว นิ่งเลย เห็นแม่คุยคนเดียว นิ่งเลย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เงียบเลย เงียบ เมื่อกี้ร้องไห้กรี๊ด กระจองอแง เงียบเลยบาด แม่ตั๋ว ตั๋วว่าเว้ากับคนอื่น แท้ๆ แม่เว้าผู้เดียว ย้านแน่นะ เห็นเฮาเว้าผู้เดียว <laughs> ก็สิว่าแม่เป็นหยัง แม่เป็นบ้า เวลาเว้าห้ามแนม กล้องถ่าย วิดีโอถ่ายอยู่แต่หน้านั่น หันไปทางอื่น ตั๋วว่าคุยกับผู้อื่นไป กลัวเหรอลูก เอ๋ กลัว เออ ย้าน เห็นบ่เพิ่นย้าน เหรอลูก มามีคุยกับใครอ่ะ ฮะ มามีคุยคนเดียวใช่ไหม หลอกหนู เพราะหนูร้องไห้ไม่หยุด ใช่ไหม เหรอ เออ ร้องไห้ไม่หยุด อะไรก็ไม่เอา ทำไมล่ะลูก มันเป็นอะไรฮะ หนูเป็นอะไร เออ มารอรับพี่แป๊บเดียวเอง 5 นาที 10 นาทีเอง มันเป็นอะไร ฮะ มันเป็นอะไร มันต้องกรี๊ด มันต้องร้อง มันยังไงล่ะลูก ขนมก็กินแล้ว ข้าวก็กินแล้ว นมก็หลอกกินอีก แล้วจะกินอะไรอีก เนอะ เนอะ ไม่ต้องยิ้มกุ้มกิ่มเลย เอ๊ ขี้โกงนะเราเนี่ย ขี้โกงไหม ใช่เลยหน้าแบบนี้นี่ เอ้ย กินหลายขี้หลาย ขี้มื้อละสามสี่เทื่อก็บ่คำ แพมเพิร์สเฮาก็เปลี่ยนให้ขี้ใส่โลด เอ้ย เพิ่นน่ะ เบิ่งหน้าเพิ่น เอ้ย ลูกสาวผู้ใดนี่นะ ฮะ ลูกสาวอีแม่บ่ลูกฮะ เออ ขาย ฮัลโหล ขาย สั่นตั๊ว ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตบมือแปะๆ กัน ตบมือแปะๆ ไง ฮัลโหล หน้าเพิ่นนะ